สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟัง และการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องขิมแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 51 สมัยสำหรับคลิปนี้แจ้งเพื่อทราบน้องขิมมีอัปเดตคิวงานที่จะไปขึ้นเวทีครั้งต่อไปออกมาแล้วนะครับน้องขิมมีโพสต์แจ้งคิวงานไว้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาน้องขิมโพสต์ไว้ดังนี้นะครับอัปเดตงานวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงแรมพิมายอินอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมางานแต่งงานใจงานภายในนะคะแฮชแท็กเดี๋ยวนำบรรยากาศมาฝากนะคะขอขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะขิมดวลเพลงชิงทุน FC แฟนคลับน้องขิมทุกทุกท่านงานนี้เป็นงานภายในนะครับซึ่งทุกท่านก็ไม่สามารถไปส่งกำลังใจให้กับน้องที่หน้าเวทีได้แต่กำลังใจมีให้กันได้เสมอนะครับไม่ว่างานจะปิดหรืองานจะเปิดท่านสามารถส่งกำลังใจให้กับน้องได้ในทุกๆช่องทางนะครับนี่ก็เป็นคิวงานที่น้องขิมจะไปขึ้นเวทีครั้งต่อไปในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับก็ขอให้น้องขิมเฮงๆปังๆกับงานนี้นะครับส่วน FC แฟนคลับรอชมภาพบรรยากาศจากน้องขิมต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องขิมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องขิมและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ